กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ เกมใหม่แนวตั้งนะ idle ภาพโคตรน่ารักน่าเล่นมากนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะครับร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นจักรวาลของอ่า Ragnarok นะ Summoners War ทุกภาค Honkai Star Rail นะแล้วล่าสุดก็จะเป็นสามก๊ก Tactics M นะตู้ใหม่มาแล้วนะแล้วก็ Tower of God ใครยังเล่นอยู่นะ ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์ตามนี้เลยนะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะ มาลุยกันต่อนะ สำหรับเกม สไตล์ออกจากเหมือนพิกเซลน่ารักน่ารักนะงานดีมากห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ช่วงนี้ภาษาจีนมาเยอะ นะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมเกมจีนมันแบบทำดีแบบแล้วก็ออกมาเยอะมากเลยนะฮะ ก็เอามาเล่นกันแล้วกันเนาะ อย่างน้อยภาพมันก็น่ารักน่าเล่นน่าน่าสนใจนะสำหรับสายขี้เบื่อก็ ก็เลือกเอาให้ผมนำเสนอเกมอะไรไปก็ดูๆเอาแล้วกัน ชอบไม่ชอบก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะ กด skip ข้ามไปเลยครับผม นะ เกมน่ารักน่าเล่นมาก ตัวละครสั้นๆนะขาเตี้ยๆนะ <laughs> ไปฮะ อ่าถึงจุดฉากต่อสู้แล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โห ตัวนี้เสกนกตีหมูตายครับ อ่าอันนี้ก็แนะนำธรรมดาเนาะตาม เอ บี ซี แหละนะฮะ อ๋อนี่รูปร่างน้องเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ตัวละครเล็กมากนะ แบ๊วเชียว อันนี้ก็มีแม่มดนะแล้วก็มีนี่ตัวนี้เวทมดเอ้ยเวทนกเนาะ ใส่วุธไปดอกเดียวหายเลยนะ ก็มีแสงมืดด้วยนะครับผม ไปเยี่ยงนะ นี่ใส่ตัวนี้หากินเลยนะครับผม ตัวเดียวนี้เก็บหมดเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ซับช่องผมไว้จะไม่ผิดหวังนะมีเกมใหม่ๆทุกวันแหละนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมเอ่อ เนาะสโตนอที่อดนำเสนอไม่ได้นะ ภาพแม่งเอาเรื่องเลย อ่า เฮ้ย ไม่ทำอย่างวะเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งเหรอ ฮึ อ๋อไม่ใช่ครับ ตามจริงต้องเอาแท้งมาอยู่หน้านะ แต่เมื่อกี้ผมลองกดออโต้ไปมันก็นั่นให้เองเลยเนาะ เนี่ยโอ้ฉากนี้โอเคนะฮะ เจอบอสแล้วครับผม เอาเรื่องเอาเรื่อง อ้าว ทิ้งพระเอกไว้คนเดียว เอานะบอสนี่คือ อ่ารูปน่ากลัวมากแต่พอ เป็นตัวละครแบบนี้ดูดิ ดูเท่ดีว่ะ ดาบใหญ่กว่าหัวอีกนะผม ไปเยี่ยง หุย โอ้โหบอส อ๋อมีคนมาช่วยเราครับมีคนมาช่วยฮิวนะฮะ นี่น้องตัวฮิวนี่น่ารักมากนะ เออแต่เพื่อนบอสนี่เป็นอะไรไม่รู้นะดูดิ ตาเลือกอยู่นะ อ่ามีคนนี้นะมาช่วยเรานะผม อ่าไปที่หมู่อ่าที่เมืองนะครับผม โอ้โหทำสวยอยู่นะ เปิดกระชาปะ อ๋ออันนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้เนาะช่างรันดอมไปครับผม อ่าแล้วก็น่าจะเปิดกระชา แล้วก็น่าจะได้ตัวตะกี้หรือเปล่า แจกตัวท้องไหม แจกว่ะ เอ้าอันนี้มันตัวที่เราใช้อยู่นี่ อันนี้ก็สี่ดาวนะผม เอออันนี้ดาบคู่อุ้ย อู้อันนี้ตัวห้าดาวครับผม แสดงว่าน่าจะได้ไม่เหมือนกันนะผมว่า ธาตุไฟห้าดาวนะโอ้โหได้มาแล้วเนี่ยเท่ เท่จัด ดูว่าได้เหมือนกันปะ เดี๋ยวเราเอาลงสนามดูนะ ดูทรงแล้วน่าจะแรงอ่ะดาบคู่ด้วยนะผมเอาไปลุยลุย ลงไปลูก โอ้เป้าเดียวพันแปดอุ้ยฆ่าตายแล้วฆ่าได้อีกโอ้โห ผมว่าน่าจะแจกทุกคนอะดูทรง เออเฮ้ยก็เอาน้องคนนี้เปิดเปิด อ่าเปิดก่อนใช่ไหมตีหมู่แล้วก็ไอ้ดาบนี้ก็เสียบเข้าไปนะ ลงได้ปะโอ้โหลงได้เพียบเลย อ่าครับลงได้อ่าหกตัวแล้ว โอ้โหเก็บหมดตี้เลยอะ โหดมาก ก็ถือว่าเป็นหนึ่งงานดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยดูดิ เฮ้ย ก็ถ้ามีตัวตั้งต้นอย่างนี้ก็โอ้สบายฮะ ผมยังไม่ได้อัพเลยเลยนะลุยอย่างเดียวเลย จัดไป ไอเดนมันต้องงานไว อันนี้ก็รับของไปครับหนึ่งขีดหก ต่อไปก็สองขีดหกเนี่ย อันนี้ก็รับไปครับออนไลน์ในรางวัลออนไลน์เนี่ย เอาละอันนี้น่าจะเอาเรื่อง ศัตรูก็เวลยังไม่สูงมากเนี่ยเฮ้ยเอาน้องคนนี้ฮิวด้วย มีครบหมดแล้วฮะ ไปต่อครับผม อ่ามี buff ข้างบนเลยนะ buff เผ่าเนี่ย อันนี้ผมผ่านแล้วนะสองขีดหกก็ ไปรับเอ่อไม้คทานะผมเอาไว้ ไม่ใช่ดิอาวุธอาวุธนะฮะอาวุธ อืม นี่ฮะได้มา ไปต่อ ก็โอ้เก็บหมดตี้เลย อ่ามันสอนเรื่อยๆครับผมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ เพลินดี มันมีภาษาไทยมีภาษาอังกฤษนะฮะ ก็เล่นไม่ยากครับไอเดียมันก็คล้ายๆกันกับทุกเกมนะ ว่าภาพ สวยเอาเรื่องเลย บอสไหม เอาแล้วครับ น่าจะมีการคุยกันนะฮะ น่าจะเป็นบอสด้วยนะครับผมดูทรง ใช่ครับบอสจริงด้วย บอสเลเวลพลังสองร้อย ไปเยี่ยง อ้าวแล้วดาบผมหายไปไหนอะ อ๋อมีคนมาช่วยนะฮะ คนคนมาช่วยเราไม่ตีดอกหนึ่งหายหมดเลยอะ โอเคใช่ครับตัวนี้แม่งก็แรงจัดเนาะ ก็ถือว่าทำดีนะครับผมเกมภาพแบบสวยๆเลยอะ น่ารักเบลๆเลย ได้ใช่ไหม ไม่ได้ว่ะ อันนี้ฟรีป่ะเนี่ยอันนี้ฟรีครับผมนี่ฟรี วี พี นี่ฟรีนะฮะอันแรก อันนี้อ่ะอันนี้ก็ฟรีนะฮะน่าจะเป็นเศษตัวทองนะฮะ รับไปก่อน โอเค อ่ะสู้ต่อครับผม อ่ะรับของไปก่อนนะฮะ ดูต่อนะครับผมพลังเราก็ยังเยอะอยู่นะ หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยชุดของเรานะฮะ อันนี้ทีมของผมเนาะ ประมาณนี้ อ่าก็มีเนื้อเรื่องเนาะอันนี้พามาบุกปราสาทนะฮะ อ้าว บอสตะกี้ตามเรามาด้วยนะฮะ อ่าลุยแล้วผม ไปเยี่ยงนะเก็บหมดตี้เหมือนเดิม ดาบ ดาบคู่นะก็ประมาณนี้นะครับ gameplay ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากสโตนองก็มาลองเล่นกันได้นะฝากกดไลค์แล้วก็ฝากร้านอูท็อปอัพของเราด้วยเติมเกมเติมถูกเติมมาเติมพาต้องอูท็อปอัพนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม